โอเคนะครับผมในคลิปนี้เราได้ทำการฟาร์มเหรียญมาทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับ กับอีก หกพันสามร้อยหกสิบ เพชรนะครับผม ซึ่งสาเหตุที่ผมฟาร์มเนี่ยก็เพราะว่าผมนั้นจะทำการมาสุ่มตู้ coin case นะฮะ ซึ่งตู้ coin case นะตอนนี้เป็น Ultimate Titan ที วี Man กับตัว Titan Speaker Man นะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องมา boost luck กันก่อนนะฮะ เพื่อเพิ่มความโชคดีหรือเปล่าวะ ในคลิปนี้ผมจะได้ godly หรือเอ่อ mythic กี่ตัวนั้น กูไม่รู้ กูไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้ แต่ roll แรกมา ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย roll สองผ่านมาติดติดๆโอ้โห mythic ไม่มาเลยอะ roll สามผ่านมา roll สี่ไม่ได้ roll ห้ามา โอ้โห โคตรเค็ม roll ที่หกมันเค็มจังวะ roll ที่เจ็ดมา ไม่ใช่แล้วไอ้สัส roll ที่แปดเฮ้ย mythic มาหนึ่งตัวครับ roll ที่เก้าเออ roll ที่สิบโอ้โคตรเกลือ roll ที่สิบเอ็ดไม่ได้เคี้ยอะไรจริงดิ เฮ้ยสิบสองเออเดี๋ยวเดี๋ยวพอกันพอกันพอกัน เงินมันหายไปภายในกระพริบตาเนี่ยตุกเบือตอนเนี้ย รับ quest มา ใครส่ง trade อะไรมาไว้เฮียกูปิด trade ก่อนฮัลโหล ปิด trade ตรงไหนวะ ปิด trade ตรงไหนครับนี่ อ๋อ ตรงนี้มา ผมได้ทำการฟาร์ม challenge shop มาสองร้อยสามสิบนะ เราลองมาเปิดกันดูดีกว่า ขอร้องอยังน้อยตัว godly ยังดี godly ก็เชียร์แล้วกูได้ตัวอะไรเนี่ย mythic ช่างมันเรานอกเรื่องกันมามากพอแล้วมา ต่อเลย godly ขอร้อง godly godly ต้องมา โอกาสไม่กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยศูนย์จุดศูนย์หกจะบ้าไวเฮียศูนย์จุดศูนย์หกแล้วใครมันจะไปสุ่มได้ เอ๊ะกูว่าเซิร์ฟมีปัญหาวะกูขอย้ายย้ายเซิร์ฟแบบไอ้สัตว์โอเคมากูกลับมาแล้ว ในเซิร์ฟนี้หวังว่าดวงมันจะดีขึ้น นะ นี่ไงโอกาสเพิ่มไปศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเฮีย map กระจอก มาไม่เป็นไร mythic เจ็ดหมื่นแรกหมดไปแล้วเหรอหมดไปไวยังวะ กูสุ่มแบบนี้แล้วกันนี่เหี้ยแม่งหมดไวเกินกูกูเกลียด godly มาหลายตัวจัด mythic mythic ไม่ได้เลยเออ เฮ้ย กูฟาร์มมาตั้งนานฮัลโหล mythic มา มึงจะมาแค่ตัวเดียวไม่ได้นะ โอ้ my god แม่งเกลือเกินไอ้สัตว์ เกลือชิบหายเหี้ย ไอ้เชี่ย ไม่ออกเลย ไอ้สัตว์กูออกแค่ mythic ตัวเดียว แม่งเค็มเกินไปแล้วเดี๋ยวก่อนไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวเรามาสุ่ม buff ให้กับสปอตไลท์แมนเราดีกว่าวะ สุ่ม buff ให้กับสปอตไลท์แมน เฮ้ย sniper มาว่ะ สวย สปอตไลท์แมน buff sniper มาต่อเลยกูไม่นอกเรื่องแล้ว กูว่าสุ่มแบบ แบบนี้น่าจะพอลุ้นมากกว่านะ กูเกลียดเกมนี้ ถ้ากูไม่ได้ godly กูจะเกลียดเกมนี้ไปตลอดกาลนะ กูเกลียดเกมนี้ ไอเกมกระจอก นะ มึงต้องเอา godly มาให้กูแล้ว เพราะกูสุ่มไปตั้งหนึ่งแสนเจ็ด หรือเป็นเพราะกูไม่มี game pass เออกูว่าอาจอาจจะมีผลนะ คือ map มึงจะเกลือไม่ได้นะ map มึงต้องเอา godly ให้กูอย่างน้อยหนึ่งตัวนะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้คือ map แม่งเค็มเกิน โอ้ my god ไอ้เหี้ย godly ไม่ได้ มึง ถ้ามึงไม่มา กูจะกด dislike เกมนี้แทนที่กูจะกดไลค์มันแทน กูเกลียดเกมนี้ guys กูสุ่มไปหนึ่งแสนเจ็ดกูได้ mythic แค่หนึ่งตัว นะ เกมกระจอก อืม เรายังมีแผนสองอยู่ เพราะเราจะ sell unit ทั้งหมด sell ไงวะเนี่ย ไม่รู้แหละแต่ที่รู้กูจะ sell ทั้งหมด โอเคนะ กูขายแค่ mythic กูได้เงินมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน และยังเหลือ เอ่อ legendary legendary อีกนะ กูเกลียดเกมนี้ เออว่ะ กูทำแบบนี้ก็ได้นี่ว่ะ แล้วก็ค่อยไปติ๊กตัวอื่นๆที่กูไม่อยากได้ออก เนี่ยแล้วก็ แล้วก็ sell แบบนี้โอ้ยเหี้ยกูได้เงินห้าหมื่น ไอ้สัตว์ แม่งกูรวยเลย ธุรกิจพันล้านไอ้เหี้ยรวยเลยเหี้ยสี่หมื่นไอ้เหี้ยไอ้น้อง สี่หมื่นเป็นไงเหี้ย กูขายทั้งคลังกูได้สี่หมื่นนะมึงเอาดิ ยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะครับ กูลุ้นไปนี้แหละอะ มึงจะมาก็มามาให้กูตอนนี้มึงมาเหอะ ก่อนที่กูจะกดดีฟไลฟ์เกมนี้นะแอดมิน จงส่ง godly มาให้กูซะไม่งั้นเกมมึงกระจอก ว่า กูฟาร์มทั้งวันกูฟาร์มหนึ่งสัปดาห์กูฟาร์มหลายวันมากเนี่ย แล้วกูไม่ได้เลยมี godly อะไรเนี่ยอะไรมึงเนี่ยไอไอเกมกระจอกเนี่ยฮะ กูฟาร์มหนึ่งสัปดาห์กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะ ไอเกมกระจอก เนี่ยแล้วมันก็ข้ามอย่างเงี้ย กูรู้ว่ากูไม่มี game pass แต่มึงก็ควรทำให้สายฟรีมันมีที่ยืนหน่อย นะ ก็ skip ไปเลย เกมดีครับเกมดีแนะนำให้เล่นนะเกมดีมากนะฮะเออเกมดีจริงๆไอ้สัตว์ กูโคตรเกลียดเลยนะ เกลียดเกมนี้กูโคตรเกลียดเกมเลยพวก กูเกลียดเกมมึง กูโคตรเกลียดเลยว่าเกมมึงเนี่ยฮะ มึงจะเคมไปไหนฮะเกมมึงเนี่ย กูได้มาอีก แล้วกูก็สุ่มต่อ แล้วกูก็ไม่ได้ เกมเกมมันโคตรเค็มเลย เกมคือมึงเกมคือมึงจะเค็มไปไหนอ่ะ กูเกลียดเกมนี้ที่สุด โคตรเกลียดเลยเกมเนี่ยฮะ กูสุ่มไม่ได้เนี่ยกูไม่มีเหรียญแล้วเนี่ยฮะ สุ่มโหลสุดท้ายจะได้ godly หรือเปล่า godly ก็เฮียแล้ว